สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง JWD นะครับ Just Wanna Do นะครับแค่คนอยากเล่นนะครับ วันนี้ผมมี จะเรียกว่าของเล่นไหมก็ไม่ใช่ของเล่นนะ เป็น หุ่น figure อ่ะเป็นโมเดล แต่ว่าปั้นโดยศิลปิน เรียกได้ว่า ฝีมือหรือว่าคุณภาพงานปั้นเนี่ยระดับชั้นครูเลย เพราะสองท่านที่ปั้นเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์จริงที่สอนประติมากรรม ในมหาลัย บัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับก็อันแรกนะครับจะเป็นของอาจารย์จิรชนบุญมากนะครับ ชื่อผลงานธาตุในรูป อันนี้จะเป็นผลงานของอาจารย์ไพยันบรรจงเกลี้ยงนะครับ เป็น figure คนเต็มตัวนะครับ หุ่น2ตัวนี้นะครับ1:4นะครับ สูง 44 เซนนะครับ ตัวธาตุในรูปเนี่ย ตัวจริงนะครับ ที่อาจารย์จิรชนบุญมากปั้นเนี่ยจะสูง 88 เซน ประมาณเท่าครึ่งของคนจริงนะครับ แต่นี่เป็นตัวย่อลงมา อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่า ข้อมูลทางเพจไม่ได้บอกอะไร แต่ผมเคยเห็นงานจริงที่เป็นดินน้ำมัน ก็ สูงกว่านี้นิดนึงมั้ง หรือประมาณนี้แหละ เรียกได้ว่าสวยสวยจริงๆครับ อย่างหุ่น Anatomy เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็น Anatomy ที่เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อ แต่อาจารย์จิรชนบุญมากเนี่ยท่านตัดทอนทำให้เรารู้การวิ่งหรือว่าปริมาตรหรือว่ารูปทรงของกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นข้อดีของ Anatomy ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ต้องมาคู่กัน เพราะว่าถ้าเรา เอาตัวนี้เป็นต้นแบบในการวาดรูปแล้วเนี่ย ตัวนี้จะเป็นการเก็บรายละเอียดให้เหมือนคนจริงมากที่สุด อันนี้ก็เป็นฝีมือของอาจารย์พยันนะครับ ก็คืออาจารย์มด ก็ถือว่าเป็นหุ่นที่เรียกได้ว่า สมบูรณ์แบบเลยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบถ้าเด็กนักศึกษาที่กำลังจะ สอบเข้ามหาลัยคณะจิตรกรรม วิจิตรศิลป์ซึ่งต้องเขียน Anatomy หรือว่าเขียน figure คนเต็มตัวเนี่ย หรือว่ามหาลัยไหนที่จะต้องมีการเรียนการสอนเรื่องการเขียน figure เนี่ย ผมว่า2ตัวนี้มีประโยชน์มาก นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ2ตัวนี้ถูกสร้างมาเพื่อที่เป็น Anatomy สำหรับการเรียนการสอนนะครับ จัดจำหน่ายเนี่ย รายได้ทั้งหมดก็จะเข้า สาขาประติมากรรม คณะศิลปวิจิตรมหาวิทยาลัยบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับเท่ากับว่าเราซื้อ2ตัวนี้เรายังได้ร่วมสนับสนุน การศึกษาให้กับคณะศิลปะ บัณฑิตพัฒนศิลป์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าโอเคเลย <laughs> แล้วก็ได้ประติมากรรมสวยด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับ มีลายเซ็นมีอะไรของอาจารย์ด้วยนะครับ ผมว่าสวยดีนะโคตรสวยเลยสองตัวนี้วัสดุเป็นเรซินนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นลายเซ็นของอาจารย์ด้วยนะครับ อ๋อพอดีอาจารย์เขาเขียนผมเป็นรุ่นน้องไงเขาก็เขียนให้ผมด้วย ขอบคุณครับพี่เบตง โอ้ข้างหลังสวยเลยนะครับ เขียน Anatomy สบายถ้าเขียนนะ อ่ะอันนี้มาดูงานของอาจารย์พยัญนะครับพี่มด นี่มีกระทั่งเส้นเลือดเลยนะครับ นี่ แล้วก็มีลายเซ็นของอาจารย์พยัญนี่ ครับผมจะมาสรุปคะแนนท้ายคลิปนะครับ อันนี้ผมให้100เต็มเลยนะครับ ไม่ต้องแบ่งหัวข้อเลย เพราะว่าความสมจริงความสวยงามความสร้างสรรค์เนี่ยด้วยตัวประติมากรเนี่ยก็เป็นขึ้นชื่อว่าเป็นประติมากรอยู่แล้วสอนศิลปะอยู่แล้วเป็น แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของประติมากรรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ มีอะไรหลายๆอย่าง ผมว่ามันทำให้ผลงานชิ้นเนี้ย2ชิ้นเนี้ยมีอะไรเป็นอะไรที่แบบ ควรค่าแก่นักสะสมนะครับ ที่อยากจะสะสม ผมจะเรียกว่าอะไร <laughs> มันเป็นหุ่น Anatomy แต่ผมรู้สึกเป็นงานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่รู้สึกว่า มันน่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่หุ่น Anatomy ทั่วไปที่เราเห็นกัน ไม่ใช่หุ่นกล้ามเนื้อทั่วไปที่เราเห็นกัน แต่มันถูกสร้างมาโดยมีคอนเซปต์หรือว่าความคิดของศิลปิน ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ต้องการจะถ่ายทอดให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ นอกจากจะได้หุ่น2ตัวที่สวยงามแล้วเรายังได้สนับสนุน การศึกษาของไทยอีกนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ จริงๆผมก็อยากให้ มหาลัย ในประเทศนะครับ อย่าง ที่เป็นอันดับต้นๆประเทศเนี่ยทำแบบนี้ออกมาก็ดีนะครับ เพราะว่าหุ่น Anatomy ทุกวันเนี่ยที่มีขายตามร้านทั่วไปผมว่ามันไม่ค่อย work อ่ะ ไม่ค่อย work อ่ะ แต่อย่างเงี้ย ปั้นโดย คนที่เรียนมาเป็น10 ปีทำงานมาเป็น10-20 ปีอะไรเงี้ยปั้นผมว่า โอเคนะ เหมือนเมืองนอกเขาก็มีทำขายนะ เมืองนอกเนี่ยเขาก็มีหุ่น Anatomy แบบทำขาย แต่ของเมืองไทยไม่ค่อยมีอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจแต่แบบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากสนับสนุนน่ะ ผมชอบ ผมรู้สึกว่ามันสวยดีครับ ก็ จะว่าอวยก็อวยอ่ะ <laughs> ผมว่าแต่มันก็สวยดีอ่ะแล้วเขาสองท่านนี้ก็เป็นรุ่นพี่ผมด้วย แล้วก็เป็นอาจารย์ สอนศิลปะจริงๆด้วย ผมว่าการอวยของผมมันมีเหตุมีผลที่สมควรจะอวยครับ ที่ไม่ใช่แบบงานไม่ดีแล้วมาอวย แต่นี่มันเป็นงานดีจริงๆสำหรับผมนะ ผมว่ามันเป็นงานดีจริงๆครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ชมกันจนจบคลิปนะครับ หากเพื่อนๆชอบก็รบกวนช่วยกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อผมมีของเล่นที่ผมต้องการจะรีวิว เราจะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งขอบคุณครับ